โนนมาเนี่ย
จะได้เห็นเรามาในแพทย์สาธารณสุขมาเป็นตัวประกันเหมือนกับเผา เศษวัสดุทั่วไปอ่ะสรุปก็คือเหมือนกับเผามันเป็นเศษวัสดุทั่วไปใช่ไหมเพราะมันคือรำ กับรำข้าว ปลอดภัยนะครับ ไม่มีอาการนะครับ ไม่ต้องผายปอดนะครับ
แต่ว่าโรงพยาบาลอ่างทองกำลังดูอยู่ว่ารักษาได้หรือเปล่า
คน วัดสมาน ที่เป็นพื้นที่ วัดสมานเป็นเจ้าของ ความที่เขาอะเฮ้ยคืนได้นะ ขอคืนได้นะ ใช่ป่ะที่ขอคืนได้ใช่ไหม คือให้วัดไปแล้วเราขอคืนได้
ตอนนี้มีคนนึงอยู่โรงพยาบาลอ่างทองอีกคนนึงอยู่อ่างทองเวชการที่เป็น
ต้องเบิร์นขนาดไหน
เบอร์ระดับ2นะคะก็คือจะหน้าแขนแล้วก็ขา
แต่ไม่ถึงชีวิต
แต่คนที่อยู่โรงพยาบาลอ่างทองที่คนนึงกลับมาทำงานแล้ว
ที่ว่าไปเข้าแล้วหมอให้กลับเลยใช่ไหม
อันนั้นเขาโดนแค่แรงอัด เลยได้กลับบ้าน
ประกันได้จ่าย แล้วประกันมันไม่จ่าย เรื่องผู้บาดเจ็บ ประกัน
ขายอยู่ที่ท็อปส์มาร์เก็ตบิ๊กซีครับแต่ว่าทางเราไม่ได้เป็นคน เราจะแค่ขายน้ำมันรำ แล้วก็เอาน้ำมันรำ แค่นี้
ความปลอดภัย อย่าล้ำเส้นนะครับ
ต้องขอบคุณทีมงานครับที่ดับเพลิงเก่งมากครับ
ภายในไม่ถึงวันเดียววันนั้น ไปนึกต้องรองรายงานมา ต้องติดตาม
ยืนไปเดินหน้ามาหน่อยเราจะได้เห็นภาพเลยว่า
ให้คนอื่นเห็นด้วย คนอื่นสองนี้ด้วยสองตัวนี้ด้วยไม่ได้เอาแต่ตัวนี้เอา ต้อง มันไม่ปลอดภัยท่านอาจต้องให้หยุดการดำเนินการไว้ก่อน ให้ทำอะไรตรวจทั้งหมดเลยนะครับ โรงงาน คือเราแก้ป้องกันก่อนที่ และนอกจากมันเป็นเหตุสุดวิสัยซึ่งอันนั้นมันเกินจากปัจจัย แล้วก็ฝากให้แต่ละโรงงานเขาเช็คให้เพราะหนึ่งเขาต้องตรวจสอบ แล้วท่านก็มา
ท่านครับตรวจสอบวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเบื้องต้นฮะ
ก็ท่านเห็นไหมครับเราไม่ได้ใส่แมสเลยนั่นสะท้อนว่า ไม่มีความระคายเคืองของระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ทราบจากทางเจ้าของโรงงานว่าไอ้เฮกซินตัวเนี้ย มันไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเป็นไฮโดรคาร์บอนชนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นสารประกอบทีนี้ เพื่อความมั่นใจเราก็ได้เอาเครื่องตรวจอยู่ไหนจ๊ะ เครื่องตรวจมานี่ไหนจ๊ะ เครื่องวัดสารเคมีอันตรายนะครับเครื่องนี้เป็นแสนนะครับเป็นแสนนะครับห้ามทำตก เป็นของกรมควบคุมมลพิษเอามา เรามีการถ่ายรูปว่าณ หน้าโรงงานที่เกิดเหตุเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์20นี่คือออกซิเจนนะครับปกติค่าออกซิเจนปกติเราถึงหายใจได้เหมือนปกตินะครับ แล้วก็จะมีวัดทุก100 เมตรนะครับจนไปถึง1 กิโล งั้นชาวบ้านละแวกนี้สบายใจได้นะครับ เราไม่มีผลต่อทางเดินหายใจนะครับ ทีนี้ข่าวสารที่ออกไปก็ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับว่า ก็มีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงในรายละเอียดอีกทีหนึ่งเริ่มจากทางกรมควบคุมมลพิษก่อนเลยเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้พอจะทราบสาเหตุเบื้องต้นยังครับ
ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับเนื่องด้วยตอนนี้มันยังไฟที่อยู่ในเครื่องจักรใหญ่เนี่ยตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันถูกระงับเรียบร้อยแล้วแต่ยังมีความร้อนสะสมอยู่ด้านในเราจึงยังป้องกันไม่ให้คนภายนอกและรวมทั้งคนในด้วยเข้าไปสำรวจครับจนกว่าไฟจะมอดดับสนิทตอนนี้เราก็เลยยังไม่ได้ทราบสาเหตุที่แน่ชัดครับก็ต้องรอให้ติดตามต่อไปครับว่าสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยต้องรอการพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐานก่อนครับ
ครับมีอะไรอยากจะสื่อสารกับคนในพื้นที่รอบโรงงานหรือว่าห่างจากนี้ยังไงบ้างไหมฮะ
ก็ผมในฐานะตัวแทนของโรงงานนะครับก็ต้องขออภัยพี่น้องอ่างทองที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับที่สร้างความกังวลให้เรา เป็นบทเรียนครั้งสำคัญของพวกเราเลยที่เราจะตั้งมาตรฐานที่การป้องกัน แล้วก็ไม่ให้เหตุที่แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นอีกครับ รวมทั้งผู้บาดเจ็บ 3 รายเนี่ย ตอนนี้เราเหลือ 2 รายที่อยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งเราจะดูแลรักษาเต็มที่ครับ ทั้งประกันสังคมก็ได้เข้ามาสนับสนุนรวมถึงอะไรก็ตามที่โรงงานสามารถสนับสนุนได้เราสนับสนุนเต็มที่ครับ